بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وبه نستعين ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ท่านพี่น้องผู้ศรัทธาทั้งหลายครับก็อัลฮัมดุลิลลาห์นะครับ วันนี้เรากลับมาสู่บทเรียนของเรานะครับซึ่งบทเรียนที่เหลือในหนังสือเล่มนี้เนี่ย ยังเหลืออยู่เพียงแค่3บทเรียนสุดท้ายแล้วนะครับคืนนี้พรุ่งนี้มะรืนนี้ก็จบเล่มนะครับเดี๋ยวเราจะขึ้นเล่มใหม่นะครับซึ่งวันนี้ก็ยังเป็นเรื่องราวที่เกี่ยวข้องกับดุอาอยู่นะครับซึ่งมีหัวข้อว่ามินจาวามิอัดดุอานะครับหนึ่งจากดุอาที่ครอบคลุมในที่นี้หมายถึงครอบคลุมการขออภัยโทษต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานะครับเป็นหะดีษที่รายงานจากท่านนบีมูซาอัลอัชอารีรอฎิยัลลอฮุอันฮุท่านได้เล่าว่าการนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมยะดอูท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนั้นขอดุอาบทหนึ่งต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานะครับท่านรอซูลขอดุอาว่าอะไรพี่น้องรอซูลขอบอกว่าอัลลอฮุมมัฆฟิรลีคอตีอะตี วะญะฮลีวะอิสราฟีฟีอัมรีวะมาอันตะอะลัมุบิฮิมินนีอัลลอฮุมมัฆฟิรลีญิดดีวะฮัซลีวะคอตอีวะอัมดีวะกุลลุซาลิกะอินดีอัลลอฮุมมัฆฟิรลีมากัดดัมตุวะมาอัครตุวะมาอัสรรตุวะมาอะลันตุวะมาอันตะอะลัมุบิฮิมินนีอันตัลมุกัดดิมวะอันตัลมุอัคคิรวะอันตะลาอิลาฮะอิลลาอันต ดุอาที่กล่าวมาทั้งหมดเมื่อครู่นี้เนี่ย ตั้งแต่ต้นยันจบเป็นการขออภัยโทษทั้งหมดเลย โดยเหตุนี้เชคซอลานฟาวซานจึงใช้หัวข้อว่ามินจาวามิอัดดุอาดุอาที่ครอบคลุมในการขออภัยโทษนั่นเองนะครับเดี๋ยวเรามาอธิบายตอนมาให้ความหมายตอนอธิบายกันเชคซอลานฟาวซานอธิบายบอกว่าหะดีษบทนี้เป็นหะดีษที่ยิ่งใหญ่นะครับเป็นหะดีษที่มีความสำคัญเป็นดุอาที่ครอบคลุมการขออภัยโทษพอท่านรอซูลขอบอกว่าอัลลอฮุมมัฆฟิรลีคอตีอะตีโอ้อัลลอฮ์ขอพระองค์ได้โปรดอภัยในความผิดให้แก่ฉันด้วยเถิด ใครเป็นคนขอพี่น้อง ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมแล้วท่านรอซูลมีความผิดไหม อัลลอฮ์ตะอาลาไม่เอาความผิดพี่น้องไม่มีความผิดไม่มีโทษ แต่ท่านรอซูลยังขอดุอามากขนาดนี้เนี่ย แล้วนับภาษาอะไรกับคนอย่างเราพี่น้องที่ความผิดไม่รู้จะก่ายกองขนาดภูเขาสักกี่ลูกใช่ไหมครับฉะนั้นรอซูลขอดุอาบอกว่าอัลลอฮ์ขออภัยในความผิดทั้งหมดให้แก่ข้าพระองค์ด้วยเถิดใช่ไหมครับเวลาที่คำในภาษาอาหรับเนี่ยเชคอธิบายบอกว่าลิอันนัลมุฟรดะอิซาอุฎีฟะยะอุมมุคำใดก็ตามที่เป็นคำที่หมายถึง สิ่งเดียวเนี่ยเพราะท่านรอซูลใช้คำบอกว่าคอตีอะห์คอตีอะห์แปลว่าความผิดหนึ่งอย่าง แสดงว่าคำคำนี้หมายถึงความผิดเพียงแค่อย่างเดียวแต่เชคบอกว่าเมื่อใดที่นำไปพาดพิงว่าความผิดนั้นหรือสิ่งนั้นเป็นของของใคร คำพูดนั้นจะหมายถึง ทุกสิ่งแสดงว่าความผิดเพียงอย่างเดียวแต่ท่านรอซูลบอกว่าความผิดของฉันพาดพิงมาถึงตัวของท่านรอซูลฉะนั้นความผิดในที่นี้จึงหมายถึงความผิดทั้งหมด ดังนั้นท่านรอซูลขอดุอาในประโยคแรกบอกว่าโอ้อัลลอฮ์ขอพระองค์ได้โปรดอภัยในความผิดทั้งหมดให้แก่ฉันด้วยเถิด วะญะฮลีและความผิดที่หมายถึงอะไรพี่น้องที่ทำโดยที่ฉันไม่รู้ คำว่าญะฮลุนแปลว่าทำโดยไม่รู้หรือทำโดยไม่รอบคอบใช่ไหมครับฉะนั้นความผิดใดก็ตามที่เราทำไปโดยที่เราไม่รู้ทำโดยไม่รอบคอบรู้เท่าไม่ถึงการนี่เป็นส่วนหนึ่งของความผิดที่เกิดขึ้นดังที่อัลเลาะห์ตะอาลากล่าวไว้ในกุรอานบอกว่าอินนะมัตเตาบะตุอะลัลลอฮิลิลลซีนยะอ์มะลูนัสซูอะบิญะฮาละอัลลอฮ์บอกแท้ที่จริงอัลลอฮ์ตะอาลาจะทรงกลับเนื้อรับการกลับเนื้อกลับตัวสำหรับบรรดาผู้ที่ทำความผิดโดยที่เขารู้เท่าไม่ถึงการใช่ไหมครับฉะนั้นคำว่าญะฮลุนในที่นี้แปลว่ารู้เท่าไม่ถึงการ วะอิสราฟีฟีอัมรีและอภัยในความผิดที่ฉันทำไปโดยฉันละเมิด อิสราฟีฟีอัมรีฉันละเมิดในการงานต่างๆเนี่ยดังที่อัลลอฮฺตะอาลากล่าวไว้ในกุรอานบอกว่าร็อบบะนาฆฟิรลานาซุนูบะนาโอ้อัลลอฮ์ขอพระองค์ได้โปรดอภัยในความผิดให้แก่พวกเราวะอิสรอฟะนาฟีอัมรินาและการละเมิดของพวกเราในความผิดต่างๆด้วยเถิดฉะนั้นคำว่าอันอิสรอฟในที่นี้หมายถึงการไม่มีความพอดีหรือการละเมิดซึ่งการไม่มีความพอดีหรือการละเมิดเนี่ยครอบคลุมไปถึงคำพูดการกระทำและการใช้จ่าย หากว่าคำว่าอิสรอฟไปอยู่ในการใช้จ่ายจึงแปลว่าการฟุ่มเฟือยสุรุ่ยสุร่ายใช่ไหมครับแต่ถ้าหากว่าไปอยู่ในการปฏิบัตินั่นแปลว่าเรากระทำการละเมิดขอบเขตของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานั่นเอง รอซูลขอต่อบอกว่ามาอันตะอะละมุบิฮีมินนีและขออัลลอฮ์อภัยในความผิดที่พระองค์รู้ด้วยเถิดสิ่งใดที่ฉันทำไปแล้วเพราะมนุษย์เนี่ยประโยคนี้เป็นการมอบหมายการงานทุกอย่างให้แก่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเพราะมนุษย์อย่างเราพี่น้องทำไปแล้วเมื่อวาน วันนี้ลืมแล้ว และนับภาษาอะไรกับ5ปี10ปี20ปีที่ผ่านมาใช่ไหมครับแต่ท่านรอซูลขอดุอาต่ออัลลอฮ์บอกว่าให้อัลลอฮ์ตะอาลาอภัยในสิ่งที่พระองค์รู้ด้วยเถิดเพราะในบางครั้งเราทำไปแล้วเราลืมแต่ปัญหาคือพอไปถึงวันกิยามะห์เพิ่งจะ ฉันยังไม่ได้กลับเนื้อกลับตัวในความผิดเหล่านี้เลยรอซูลจึงสอนให้ขอบอกว่าขออัลลอฮ์อภัยในความผิดในสิ่งที่ฉัน ลืมไปด้วยที่พระองค์ทรงรอบรู้ในความผิดต่างๆเหล่านั้นและยังไม่จบนะพี่น้องรอซูลขอต่อบอกอัลลอฮุมมัฆฟิรลีโอ้อัลลอฮ์ขอพระองค์ได้โปรดอภัยให้แก่ฉันด้วยเถิดอภัยอะไรพี่น้องจิดดีความผิดที่ฉันทำไปโดยที่ฉันตั้งใจทำ วะฮัซลีและความผิดที่ฉันทำไปโดยที่ฉันไม่ได้ตั้งใจแปลว่าทำแบบไหนทำแบบเล่นๆใช่ไหมครับเชคอธิบายว่าอะไรพี่น้องเชคอธิบายบอกว่าคำว่าฮาซิลันหรือฮัซลีในที่นี้หมายถึงยะนีฆอยรกอซิดินมินบาบิลมุซา แปลว่าทำไปโดยไม่ได้ตั้งใจทำแบบเล่นๆวะมินบาบิดฎอฮิกทำแบบอะไรพี่น้องโกหกแบบให้คนเขาหัวเราะกันทำไปโดยเพื่อต้องการให้คนหัวเราะใช่ไหมครับฉะนั้นความผิดนี้จึงเป็นความผิดที่ในบางครั้งเราไม่ทันได้ระวังใช่ไหมครับอัลลอฮฺตะอาลากล่าวไว้ในกุรอานบอกว่าวะลาอินซะอันตะฮุมลายกูลุนนะอินนะมากุนนานะคูดุวะนะลอับมุฮัมมัดหากว่าเจ้าถามพวกเขาคือหมายถึงบรรดามุนาฟิกีนทำไมเจ้าทำแบบนี้ พวกเขาจะบอกว่าแท้จริงๆที่เราทำแบบนี้นะก็เพราะว่าเราเล่นเฉยๆกุลอะบิลลาฮิวะอายาติฮิวะรอซูลิฮิกุนตุมตัสตะฮซิอูนอัลลอฮ์บอกกับท่านรอซูลบอกมุฮัมมัดจงกล่าวกับพวกเขาไปบอกว่าอัลลอฮ์และรอซูลและสัญญาของพระองค์กันนั้นหรือที่พวกเจ้าเอาเป็นเรื่องล้อเล่นเอาเป็นเรื่องเยาะเย้ยฉะนั้นการล้อเล่นในเรื่องของศาสนานั้นไม่อนุญาตให้เราล้อเล่นไม่ให้เราเอามาเป็นเรื่องตลกขบขันเช่นคนบางคนบอกว่าอะไรถามว่ารู้ไหมในกุรอานเนี่ยมีการพูดถึงกีฬาด้วยนะ อะไรล่ะอัลลอฮ์พูดถึงการกีฬาเขาบอกกอล์ฟไงอัลลอฮ์พูดถึงกอล์ฟในกุรอานวะลยาซุบิลละห์นี่เรื่องอะไรพี่น้องนี่เรื่องล้อเล่นแต่เอากุรอานมาเป็นเรื่องล้อเล่นฉะนั้นการกระทำแบบนี้จึงเป็นเรื่องที่อันตรายนะครับและเป็นถึงขั้นทำให้เราตกศาสนาเพราะกุรอานเป็นอะไรครับเป็นกาลามุลลอฮ์เป็นคำพูดของอัลลอฮ์ตะอาลานั่นเองฉะนั้นดุอาบทนี้ท่านรอซูลสอนให้เราขอทั้งสิ่งที่เราตั้งใจและสิ่งที่เราล้อเล่นว่าคอตออีและทำไปโดยที่ประมาทเลยเลิก ไม่ได้แค่นั้นนะพี่น้องท่านรอซูลขอต่อว่าคอตออีทำที่ฉันทำไปโดยฉันประมาทใช่ไหมครับว่าอัมดีและทำไปโดยจงใจทำใช่ไหมครับคนตั้งใจทำเนี่ยพยายามใช่ไหมครับคนอีกแบบหนึ่งจงใจทำในขณะที่คนอีกคนหนึ่งทำไปแบบประมาทและเลินเล่อไม่ได้ตั้งใจรอซูลบอกว่ากุลลุซาลิกะอินดีซึ่งทั้งหมดเนี่ย ฉันทำเองทั้งหมดเลยอัลลอฮ์ ใช่ไหมทั้งหมดที่กล่าวมาเนี่ยฉันทำเองทั้งหมดนี่เป็นอะไรพี่น้องเป็นการยอมรับความผิดกับอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาและตรงนี้เองเชคซอเลห์ฟาวซานสอนพวกเราอะไรพี่น้องสอนให้พวกเรารู้ว่านี่แหละคือบ่าวที่แท้จริงจะต้องยอมรับความผิดกับอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาแต่บ่าวที่แท้จริงคนที่มีอีมานนั้นอย่าได้ชื่นชมและหลงไหลตัวเองบอกว่าอะไรครับคนบางคนบอกว่าอานะมาอินดี อิลลาค็อยรสิ่งที่ฉันมีน่ะมีแต่ความดี อานะลายุมกินอันอะกะอะฟีคอตะฉันไม่เคยทำอะไรผิดสักอย่างเลยอานะอินดีอิลมุนวะบะซีเราะฉันมีความรู้มีความรอบรู้มีความเข้าใจฉะนั้นฉันไม่มีความผิดเช่นบอกว่าคนที่มีอีมานเขาจะไม่พูดเช่นนี้เพราะอัลเลาะห์ตะอาลาบอกว่าในกุรอานบอกว่าฟะลาตุซักกูอันฟุซะกุมดังนั้นพวกเจ้าทั้งหลายอย่าได้แสดงความบริสุทธิ์ให้แก่ตัวของพวกเจ้าเองว่าฉันเป็นคนดีแบบนั้นฉันเป็นคนดีแบบนี้ฮุวะอะละมุบิมันิตตะกออัลเลาะห์ตะอาลาพระองค์ทรงรอบรู้ว่าใครคือคนที่มีความยำเกรงต่ออัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา รอซูลขอต่อไปน้องอัลลอฮุมมัฆฟิรลีมากัดดัมตุวะมาอัครตุโอ้อัลลอฮ์ขอพระองค์ได้โปรดอภัยในความผิดที่ฉันทำแล้วมาด้วยเถิด วะมาอัครตุและสิ่งที่ฉันทำตอนท้ายๆนี้ด้วยเถิดแปลว่าขอในสิ่งที่ละเอียดมากๆพี่น้องความผิดที่ตั้งใจและฉันไม่ตั้งใจความผิดที่ฉันจงใจและความผิดที่ฉันประมาทเลินเล่อความผิดที่ทำมาแล้วที่ผ่านมาแล้วและความผิดที่ฉันทำณเวลาหลังๆที่ผ่านมาเมื่อไม่นานมานี้วะมาอัสรรตุวะมาอะลันตุและความผิดที่ฉันทำแบบว่าอะไรทำแบบลับๆคนไม่รู้เนี่ยฉันแอบทำเนี่ยใช่ไหมผิดไหมผิดและความผิดที่ฉันทำเปิดเผยต่อหน้าคนแสดงว่าดุอาบทนี้เนี่ยครอบคลุมความผิดทุกชนิดเลยใช่ไหมครับวะมาอันตะอะละมุบิฮิมินนีและทุกๆสิ่งที่อัลลอฮ์รู้ว่าฉันทำผิด แสดงว่าท่านรอซูลย้ำถึงสองครั้งเดียวกันเชคจึงอธิบายบอกว่าลิอันนัลอินซานะกอดยะซีอุวะกอดยุคติวะฮุวะลายัดรีเพราะมนุษย์บางทีเขาผิดบางทีเขาทำผิดพลาดโดยที่เขาไม่ตั้งใจทำโดยประมาทแต่เขาไม่รู้ฉะนั้นเราขอการอภัยโทษจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาในความผิดทุกชนิดอันตัลมุกัดดิมุวะอันตัลมุอัคคิรเพราะอัลลอฮฺพระองค์คือผู้ที่ทำให้บางคนได้รับสิ่งหนึ่งก่อนพระองค์ทำให้บางคนได้รับสิ่งหนึ่งที่หลังพระองค์ทำให้คนหนึ่งมีความรู้ก่อนอีกคนหนึ่งทำให้คนหนึ่งมีความรู้ช้ากว่าอีกคนหนึ่งทำให้คนหนึ่งมีอีมานก่อนคนหนึ่งทำให้คนหนึ่งมีอีมานหลังอีกคนหนึ่งฉะนั้นนี่เป็นหนึ่งในพระนามและคุณลักษณะของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาวะอันตะอะลากุลลิชัยอินกอดีรและอัลลอฮฺตะอาลาพระองค์ทรงสามารถที่จะกระทำในทุกๆสิ่งได้เชคจึงบอกว่าในประโยคนี้เป็นการมอบหมายการงานทุกอย่างไปหาอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเพราะการงานทุกอย่างที่เกิดขึ้นนั้นเกิดขึ้นภายใต้ความประสงค์และการกำหนดและการกระทำการสร้างของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาสิ่งใดที่อัลลอฮฺตะอาลาประสงค์มันจะเกิดขึ้นและสิ่งใดที่อัลลอฮฺตะอาลาไม่ประสงค์ที่จะให้มันเกิดมันก็จะไม่มีวันเกิดขึ้นดังนั้นประโยคนี้จึงเป็นการตะวัสซุลหรือเป็นการขอดุอาขออภัยโทษโดยการใช้สื่อกลางกับอัลลอฮ์นั่นคือความสามารถเดชานุภาพและความรอบรู้และกำลังและอำนาจของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาซึ่งไม่มีผู้ใดจะสามารถกระทำได้นอกจากอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาแต่เพียงผู้เดียวเท่านั้นฉะนั้นท่านพี่น้องผู้ที่มีอีมานต่ออัลลอฮ์ตะอาลาทั้งหลายครับนี่ก็เป็นดุอาอีกบทหนึ่งที่พวกเราควรจะท่องจดจำและขอดุอาต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้เป็นประจำและสม่ำเสมอโดยเฉพาะอย่างยิ่งในขณะที่พวกเราอยู่ในละหมาดในขณะที่พวกเราเข้าเฝ้าอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาเพราะนี่คือดุอาที่ครอบคลุมสำหรับคนที่เขาตั้งใจที่จะขออภัยโทษต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาศ็อลลัลลอฮุอะลานบีนามุฮัมมัดวะอะลาอาลิฮิวะศอฮบิฮิวะซัลลัม